สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ธรรมะเปลี่ยนชีวิต ช่องที่เราจะพาทุกท่านมาเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนชีวิตด้วยธรรมะง่ายๆ ที่เข้าใจได้จริง ใช้ได้จริง และในวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่ฟังดูเรียบง่าย แต่จริงๆแล้วลึกซึ้งมากๆ หัวข้อวันนี้คือ ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อ ให้เปลี่ยนความประพฤติ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง โอวาทธรรมของหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุน ที่ฟังแล้วเหมือนโดนสะกิดใจเลยครับ ลองนึกดูนะครับ เวลาคนเราทุกข์หนัก บางคนไปดูดวงมา แล้วหมอบอกว่า ชื่อคนไม่ดี เปลี่ยนซะ แล้วจะโชคดีขึ้น เขาก็กลับบ้าน รีบไปทำบัตรประชาชนใหม่ เปลี่ยนชื่อจากสายใจเป็นสิริพร จากสมชายเป็นพีรวิทย์ หวังว่าแค่เปลี่ยนชื่อ ชีวิตจะเปลี่ยน แต่พอเวลาผ่านไป ทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิม ปัญหาการเงินก็ยังอยู่ ความสัมพันธ์ก็ยังพัง งานก็ยังไม่มี ความทุกข์ก็ยังเท่าเดิม เพราะอะไรครับ เพราะเปลี่ยนแค่ชื่อ แต่ไม่เคยเปลี่ยนพฤติกรรม หลวงพ่อเล็กท่านจึงสอนว่า ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อหรอกลูก ให้เปลี่ยนความประพฤติ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง เพราะคำว่าชื่อมันเป็นเพียงป้าย แต่นิสัยและการกระทำต่างหากที่เป็นเนื้อแท้ของชีวิต ถ้าชื่อว่าบุญรัตน์แต่เอาเปรียบคนอื่นทุกวัน ถ้าชื่อว่าสิริน แต่พูดโกหกตลอดเวลา ถึงจะเปลี่ยนชื่อกี่รอบ ฟ้าก็ไม่อาจบันดาลให้ชีวิตดีขึ้นได้ แต่ถ้าเปลี่ยนความคิด เริ่มขยันมากขึ้น มีวินัยมากขึ้น พูดดี คิดดี ทำดี ชื่อเดิมก็เถอะ แต่ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างน่าอัศจรรย์ ในทางจิตวิทยา มีแนวคิดหนึ่งชื่อว่า Cognitive Behavioral Therapy หลักสำคัญก็คือ ความคิด พฤติกรรม อารมณ์ มีผลต่อกันโดยตรง ถ้าเราเปลี่ยนความคิด เราจะเปลี่ยนพฤติกรรม และสุดท้าย เราจะเปลี่ยนผลลัพธ์ของชีวิตได้ หลายคนอยากให้ชีวิตดีขึ้น แต่ไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยเดิมๆ ยังตื่นสาย ยังผลัดวันประกันพรุ่ง ยังโทษคนอื่น ยังขาดความรับผิดชอบ แบบนี้ชื่อจะเป็นเจ้าพ่อบุญทิ้ง หรือเศรษฐีบารมีทอง ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย มีชายคนหนึ่งชื่อว่ามนัส ชีวิตเต็มไปด้วยหนี้สิน ทำธุรกิจอะไรก็เจ๊ง เขาโทษว่าเพราะชื่อไม่เป็นมงคล เลยไปดูหมอเพื่อเปลี่ยนชื่อ หมอบอกว่าให้เปลี่ยนชื่อเป็นวรเชษฐ์ เขาดีใจมาก รีบไปเปลี่ยนบัตรประชาชนใหม่ แล้วรอวันโชคดีมาถึง แต่สามเดือนผ่านไป เขายังไม่มีงานทำ ยังทะเลาะกับครอบครัว หนี้ก็ยังเพิ่มขึ้น ในวันที่สิ้นหวังที่สุด เขาเดินเข้าวัด และบังเอิญได้ยินพระท่านเทศน์ว่า ชื่อไม่สำคัญ นิสัยสำคัญ อยากรวยให้เปลี่ยนความคิด อยากพ้นทุกข์ให้เปลี่ยนการกระทำ วันนั้นมนัสตัดสินใจเปลี่ยนตัวเอง แทนที่จะเปลี่ยนโชค เขาตื่นเช้า เริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่าย ใช้งานเล็กๆด้วยความตั้งใจ ใช้หนี้ทีละบาท ด้วยใจที่ซื่อสัตย์สามปีผ่านไป เขามีร้านของตัวเอง ลูกน้องรัก ครอบครัวกลับมาสนิทกันอีกครั้ง เขายังคงชื่อมนัส แต่เขาคือคนใหม่ที่เปลี่ยนชีวิตด้วยความประพฤติไม่ใช่ชื่อ บางคนเปลี่ยนชื่อปีละสามครั้ง แต่ยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ซ้ำๆ ผิดพลาดแบบเดิม เราจะเปลี่ยนชื่อให้เป็นบุญบารมีแสนล้าน ก็ไม่อาจเปลี่ยนชีวิตได้ ถ้าขี้เกียจเหมือนเดิม ถ้าใจร้อนเหมือนเดิม ถ้ายึดติดเหมือนเดิม แต่ถ้าเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน ค่อยๆ เปลี่ยนนิสัย ค่อยๆ ทำความดี เริ่มที่ความคิดเล็กๆ คำพูดดีๆ การกระทำที่มีเมตตา ชีวิตก็จะเบาขึ้น ง่ายขึ้น และดีขึ้น แบบไม่ต้องเปลี่ยนชื่อเลยครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตอนนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ เพราะคุณได้เริ่มเปลี่ยนชีวิตแล้วหนึ่งก้าว ขอบคุณที่ติดตามฟังธรรมะเปลี่ยนชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดธรรมะดีๆ ที่จะค่อยๆ เปลี่ยนหัวใจของคุณให้ดีขึ้นทุกวัน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอให้ใจของคุณเบาเหมือนขนนก และชีวิตของคุณงดงามในทุกลมหายใจ สวัสดีครับ